สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชฌา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่ง สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาภุชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับกุศลผลบุญให้ถ้วนทั่วทุกตัวทุกตนสัตว์เทอญ ชราธัมโมหิ ชรังอนัตตีโต เรามีความแก่ชราเป็นธรรมดา พยาธิธัมโมหิ พยาธิงอนัตตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณังอนัตตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา เราจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิ ปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว คงมีแต่เราความเป็นต่างๆ และความพลัดพราก <coughs> จากสัตว์และสังขาร และความพลัดพรากจากของที่น่ารักน่าชอบใจของเราทั้งหลาย <coughs> โอ้ย ขอนอบน้อม <coughs> แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า <coughs> อากาศมันก็เปลี่ยนแปลง ร่างกายเราก็จะเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศ มีเจ็บไข้เป็นธรรมดาอยู่ วันนี้อาตมาภาพก็จะนำธรรมะมาสื่อความมาในเรื่องของวามมิคชาดก หรือว่าวาตะมิคชาดก ชาดกว่าด้วยอำนาจของรถ จะมาพูดให้ฟังนะ ในชาดกนะ คนที่ฟังแล้วก็ฟังอีก คนที่ยังไม่เคยฟังก็ตั้งใจฟัง เพื่อจะได้เข้าใจในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นนิทานชาดกโยม เมื่อครั้งเมื่อมคธรัฐปรากฏแสงธรรมะ ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ เจ้าอริยสัจสี่ ตรัสรู้ด้วยอริยสัจสี่ ให้เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาในความจริงแห่งสังสารวัฏจนครอบคลุมไปทั่วแคว้นใหญ่แห่งนี้นั้น กุลบุตรตระกูลต่างๆ ก็พากันสละเพศผู้ครองเรือนออกติดตามพระผู้มีพระภาคเจ้า หรือพระผู้ชนะมาร ไปยังกรุงสาวัตถีแคว้นโกศล ไปไม่ได้ไปคนเดียวนะ กุลบุตรกุลธิดาแล้วก็ไปมากมายเลย พากันติดตามพระพุทธเจ้าไปอย่างมากมาย ไปเพื่ออะไรโยม ก็ไปเพื่อที่จะออกบวช เหมือนพระพุทธเจ้านะ ไปเพื่อออกบวช บวชเป็นภิกษุณี เป็นภิกษุสงฆ์ของพระสมณโคดม แต่ในกระแสสาธุชน สาธุการ แต่ในกระแสสาธุการแห่งกุศลกรรมของผู้สละเรือนออกบวชนี้ ยังมีเสียงสะอื้นทุกข์ตรมอยู่ด้วยก็ไม่น้อย ผู้ทุกข์ต่อการออกบวชของบุตรเวลานั้น ก็มีนะ มีครอบครัวหนึ่ง ที่เห็นลูกออกบวชแล้วก็เป็นทุกข์ <coughs> มีเศรษฐีนีแห่งมคธรัฐาอยู่ด้วยผู้หนึ่ง นางก็เฝ้าอ้อนวอน อ้อนวอนมหาเทพทุกวันทุกวัน เพื่อดลใจไม่ให้บุตรชายคนเดียว ออกติดตามพระสมณโคดม ไปเหมือนอย่างคนอื่น ไม่อยากให้ไป ก็เลยพูดกับลูก หรือลูกพูดกับมารดาว่า ได้โปรดเถิด เทพยาฟ้าดิน ได้โปรดดลบันดาลให้ลูกชายคนเดียวของข้าเนี่ย พึงเห็นใจด้วยเถิด อย่าให้เขาได้จิตคิดจะออกบวชเลย ได้โปรดเถิด ผู้เป็นแม่นะ ก็ไปอ้อนวอนเทวดา อ้อนวอนเทวดาไม่อยากให้ลูกไปบวชเหมือนกับคนอื่นๆ ที่ติดตามพระพุทธเจ้าไป แค่คำวิงวอนนั้นหาได้ผลไม่ วิงวอนเท่าไหร่ก็ไม่ได้ผล เมื่อติสสกุมารได้ซาบซึ้งในรสพระธรรมโยม ยังมารบเร้าขออนุญาตมารดาเพื่อออกบวชจนได้ และทุกครั้งก็ไม่เคยสมปรารถนา มารดาไม่เคยอนุญาตให้ออกบวชเลยสักครั้งเดียว ก็บ่นว่าโธ่เมื่อไหร่จะยอมใจอ่อนทีสักทีนะ อยากออกบวชจริงๆ แต่จะหนีแม่ไปเลยก็คงไม่ได้เฮ้อ เหลือทางเดียว เราต้องทรมานร่างกายตนเองเพื่อให้แม่เราเนี่ย ใจอ่อน ให้เราไปบวชสักที ต้องยอมให้เราไปบวชสักทีต้องทรมานตัวเอง จากนั้นติสสะ กุมารต้อง ลงทุนนะ โยมลงทุนอดอาหารนะเพื่อบีบบังคับให้มารดาอนุญาต แม้จะมีของกิน อะไรดีๆมาโปรดปรานมายั่วยวน ให้หิวก็ตาม ก็ไม่เคยย่อท้อนะ ก็ไม่กิน อดอาหารอยู่อย่างนั้น การที่เขาอดอาหารนี่ก็อดไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันที่7นะ วันที่7อดอาหารมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่7ก็รู้สึกว่าจะหิวแล้ว กินไก่ย่าง ก็ ส่งกลิ่นมากับทวนลมมา ทำให้ทรมานมาก อาหารลูกรสเท่านั้นเลย ที่ส่งกลิ่นมาอดทนไว้ ก็บอกกับตัวเองว่า อดทนไว้อดทนไว้อดทนไว้ภาวนานะ นางเศรษฐินีก็ยอมแพ้ด้วยความสงสารบุตรโยม ในวันที่7นั้น จึงได้เสาะหาผ้าไตรจีวรมามอบให้กับบุตร ก็บอกว่าแม่ยอมแพ้ความตั้งใจของเจ้าแล้วไปเถอะลูกไปบวชเป็นภิกษุตามปรารถนาเถิด พระโคดมเพิ่ง นำหมู่สงฆ์และกุลบุตรชาวมคธไปสาวัตถีลูกแม่ รีบเร่งตามไปก็จะทัน เข้าเฝ้าที่พระอารามเชตวันพอดีนะจ๊ะ ลูกจะตั้งใจปฏิบัติ พระวินัย ส่ง อานิสงส์ให้แม่มิขาดเลยขอรับนะพูดลูกพูดนะ เมื่อลูกไม่อยู่แล้วแม่ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ติสสกุมาร ออกติดตามพระผู้มีพระภาคเจ้าไปทางทิศบุรพาอยู่บุรพาทิศโกศลรัฐ นับตั้งแต่บัดนั้น เมื่อวสันตฤดูมาถึงพระพุทธเจ้าและหมู่สงฆ์ก็จะจำพรรษา อย่างพระเชตวัน มิออกจาริกไปไหนอีก เรา ต้องอุปสมบทให้ทันพรรษานี้พระติสสะพูดนะไม่งั้นก็คงต้องรอไปอีกนาน เร่งฝีเท้าหน่อย คงจะตามทัน รีบเร่งนะ ติสสะนี่รีบเร่งนะ กลัวไม่ทัน และแล้ว กุมารแห่งแคว้นมคธก็กลายเป็นพระติสสะโยม ผู้เคร่งในวินัยและรักษาธุดงควัตรได้ 13 ประการไม่บกพร่องเลย 10 ปีผ่านไป เร็วมากนะ เพราะว่านิทานนะ 10 ปีผ่านไป พระติสสะก็ได้ชื่อว่าเป็นพระเถระผู้เคร่งธรรมปฏิบัติอย่างสูงอีกผู้หนึ่งนะครับ บัณฑิตทั้งหลายในแคว้นโกศลต่างก็ พากันยกย่องว่า พระติสสะเถระเลิศในทางปฏิบัติเสมอกับพระกัสสปะ ที่พระพุทธเจ้าได้ยกย่องไว้เลย นับว่าพระติสสะนี่ได้เจริญสมาธิภาวนา ได้ดีทีเดียว ใช้เวลาแค่ชั่วยามก็สามารถเข้าถึงญาณได้แล้ว แต่ทางด้าน แคว้นมคธมิได้เป็นเช่นนั้นโยม พระมารดาของพระเถระติสสะคร่ำครวญคิดถึง ท่านอยู่ไม่ส่างซาเลย ได้บ่นรำพึงรำพันถึงแต่ลูกอะ ติสสะลูกแม่เมื่อไหร่เนาะเจ้าจะลาสิกขากลับมาอยู่บ้านเราสักทีโธ่ลูกเอ้ย 10 ปีแล้วนะลูกนะเจ้ารู้ไหม แม่เฝ้าคิดถึง <coughs> แม่เฝ้าคิดถึงลูกทุกวันทุกวันเลย <coughs> นับวันที่เจ้าจะกลับมาอยู่กับแม่ <coughs> เหมือนเดิม <coughs> โอ้ย โอ้ย ฉันยาแล้วก็บ่เซาเว้ย มันก็นายเฮือแล้วเว้ย และแล้วแรงคิดถึงของแม่ <coughs> ก็ส่งผลขึ้นมาในวันหนึ่งโยม เพราะมีสาวใช้นางหนึ่ง ชื่อวรรณทาสี นางลอบฟังคำพรรณนา และคิดแผนการที่จะทำให้พระติสสะ ลาสิกขาแล้วก็มาสมรสกับนาง นางก็เลยคิดว่าเห็นทีคนสวยๆ อย่างเราต้องออกแรง ออกโรงเองซะแล้ว คอยดูเถอะเราจะทำให้พระติสสะสึกแล้วกลับมาอยู่บ้านเราให้ได้ วรรณทาสีเข้าพบนายหญิงแล้วก็ อาสาไปทำบุญ ไปทำอุบายนะ ให้พระติสสะ หันกลับมาทางโลกีในเวลานั้น ขอบคุณค่ะข้าจะนำเงินนี้ ใช้จ่ายตามแผนการ เอาเงินจ้างนางวรรณทาสีนะ แต่เมื่อสำเร็จแล้วท่านต้องรับข้าเป็นสะใภ้นะคะเอาเถอะแม่ของพระติสสะก็บอกว่าเอาเถอะขอให้เจ้าทำได้อย่างที่พูดเถอะนะ เจ้าจะขออะไรข้าก็จะให้ข้าก็จะให้ ให้ได้หมดนั่นแหละ วรรณทาสีรู้ว่าสิ่งหนึ่งที่พระติสสะนิยมก็คือการได้ชิมรสอาหารอันประณีต นางจดจำทุกรายการที่พระเคยชอบ และก็นำอาหารเหล่านั้นไปถวายถึงพระวิหารเชตวัน เมืองสาวัตถี เวลานั้นนางแต่งตัวให้ดูสวยงามสง่าเหมือนเป็นธิดาคณบดี แต่งองค์ทรงเครื่องมาขนาดนี้ ไม่ชอบก็มารู้ไป นี่ เสียงพูดนะ กิริยามารยาทและสำเนียงเจรจาก็ปรุงแต่งเฉพาะที่ท่านติสสะชอบ เพื่อโน้มน้าวให้จิตใจนั้นที่มั่นในสมาธิเริ่มรวนเร แป้งสาลีเนยหอมชั้นเลิศจากมคธ หลวงพี่เคยโปรดทั้งนั้นเลยเจ้าค่ะ พอมาถึงแล้วนะ ก็วางไว้ พระติสสะเถระนั้นแม้จะบวชมานานอยู่ แต่ยังเผลอสติมิได้พิจารณาอาหาร เมื่อรับรู้รสชาติที่ถูกปากถูกใจมาก่อน ก็ติดในรสอาหารนั้น หลายๆ ครั้งจึงขาดวัตรปฏิบัติลงไป เพราะต้องอยู่กุฏิรอฉันของโปรดจากนางวรรณทาสี รสดีเหมือนเคยจริงๆ เลย มิเสียแรงที่รอภัตตาหารจากโยม รสชาติที่คุ้นเคยฉันแล้วนึกถึงโยมแม่ เมื่อพระติสสะตกหลุมพรางโยม ติดรสติดใจในสิ่งที่นำมาถวายแล้ว สาวใช้รูปสวยก็เริ่มอุบายขั้นต่อไป พระติสสะติดกับดักเธอแล้วละ วรรณาเอ๋ย กลับไปเตรียมตัวให้งดงามเถอะ แน่นอนอยู่แล้วล่ะ มื้อฉันนี้แล้ว รับรองไม่มีพลาด อุบายของนางวรรณทาสี คือหยุดนำภัตตาหารไปถวาย และไม่ปรุงอาหารใดๆ ใส่บาตรพระติสสะอีก จนกระทั่งผ่านไปหลายวันโยม วรรณทาสีก็ให้บริวารไปนิมนต์พระติสสะมายังที่พัก เร็วเข้าเถอะนาง เจ็บป่วยอยู่ข้างในโน้น นิมนต์พระคุณเจ้าค่ะ เยี่ยมดูอาการเถอะขอรับ นางไม่สบายเหรอ นางไม่สบายหรอกเหรอ ถึงว่าทำไมหายไปหลายวัน ก็ไม่เห็นไปเอาอาหารไปให้ ก็เลยตามมาถึงบ้าน ติดในรสอาหารแน่ ภายในห้องอันมิดชิดนั้น นางวรรณทาสีมิได้นอนป่วยแต่อย่างใดนะ นางได้ปรุงแต่งเครื่องหอมและจัดการแต่งตัวของตนรอยั่วยวนพระเถระติสสะอย่างเต็มที่ เจออย่างนี้เป็นใครก็ต้องใจอ่อน ถึงจะเป็นพระติสสะก็เถอะ สวยอย่างนี้ใครจะอดใจไหว <coughs> เมื่อพระติสสะ หลงกลเข้าไปในห้องส่วนตัวของหญิงสาว ความเป็นภิกษุของพระพุทธเจ้าก็ต้องจบสิ้นลงทันที และนางวรรณตาสีก็ประสบความสำเร็จสึกพระไปครองเรือน ได้ตั้งแต่บัดนั้น <coughs> ไปปฏิบัติหน้าที่สามีของน้องเถิดนะจ๊ะ อย่าอาลัยพระโคดมเลย ไป <coughs> โอ้ย การออกจากเพศบรรพชิตของพระติสสะ เถระสร้างความตื่นตะลึงแก่พระสงฆ์ทั้งสาวัตถี เอ๊ะ ไม่น่าเชื่อว่าพระเถระจะกลับไปหากิเลสอีก ไม่น่าเลยจริงๆ น่าเสียดายแทนจริงๆ เลย ธรรมะ ไม่ช่วยให้หลุดพ้น เลยเหรอ ยิ่งในพระเชตวันมหาวิหารปรากฏการณ์พระนักปฏิบัติต้องมาติดรสอาหารครั้งนี้ ยิ่งถูกกล่าวขานกันอย่างมาก ท่านคิดดูเถิด ไม่น่าเชื่อว่ารสชาติอาหารจะทำให้สิ้น สติสมาธิได้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระติสสะเถระไม่ได้ติด รสอาหารจนตกอยู่ในอำนาจสตรีเพราะชาตินี้เท่านั้นนะ แม้แต่ชาติก่อนก็เคยมีกามต่อกันมาแล้ว และพระองค์ก็ทรงเล่าวาตามิคชาดกไว้ดังนี้ นานมาแล้ว ณ อุทยานหลวง ของพระเจ้าพรหมทัต ยังมีเนื้อสมันตัวหนึ่ง หลงทาง เข้ามาเล็มหญ้า กินถึงใจกลางอุทยาน คนเฝ้าอุทยานก็ไม่ได้ขับไล่นะ คงได้แต่เฝ้าดูเงียบๆ ว่ามาอีกแล้วสมันตัวนี้ สักวันเถอะพ่อจะจับให้อีก หญ้าแถวนี้มันอร่อยจริงๆ สมันพูดนะ หญ้าแถวนี้อร่อยดีจริงๆ ไม่มีใครมาแย่งอีก ต่างหากกินสบายใจ เลยเรา ต่อมา หลายวันสมันตัวนี้ก็ยังเข้ามากินใบไม้ใบหญ้าอุทยานอีก นั่นแน่ มาอีกแล้ว กินซะเพลินเลยนะพ่อ เอ๊ะ แต่เอ๊ะ ทำไมเจ้าสมันตัวนี้ถึงกล้ามาอยู่ใกล้มนุษย์นะ นำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระเจ้าพรหมทัตดีกว่า มาแล้วครับ เจ้าเก่าเวลาเดิม ชักจะติดใจหญ้าแถวนี้แล้วสิ นี่ถ้าได้รสหวานอีกหน่อยนะก็ดีเลยนะเนี่ย เมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงทราบก็มีพระบัญชาให้จับมาไว้ใกล้พระตำหนัก ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ป่าจะยอมให้จับง่ายๆหรือ พระเจ้าค่ะ เจ้าจงเอาน้ำผึ้งเนี่ยไปแทนใบไม้ ร้อยสมันนั้นเข้ามาในตำหนักของเราเถิด เมื่อสมันมันลิ้มรสหอมหวานก็จะติดใจ จะต้องแวะเวียนมาเลียกินอยู่เสมอ จนเคยชินนั่นแหละ เมื่อรับคำสั่งจากพระเจ้าพรหมทัตแล้ว คนเฝ้าอุทยานก็รีบปฏิบัติตามแผนการทันที น้ำผึ้งของแท้ทั้งนั้น มาเลยพ่อ มาเลยพ่อ หวานหอมอร่อยนักนะ ชิมดูสักนิดแล้วจะติดใจนะพ่อนะ วันนี้จะกินตรงไหนดีนะ มาถึงแล้วก็เบ่งออกมาเนี่ยนะ เมื่อนายอุทยานนำน้ำผึ้งราดทาบนใบไม้ให้สมันมาเลียกินบ่อยเข้า จนแน่ใจว่ามันหลงติดรสชาติแน่แล้ว ก็จัดการจัดฉากค่ายกลจับสมันขึ้นทันที หวานจริงๆเลยวันนี้มีน้ำผึ้งซะด้วย อื้อหือ รสชาติโดนใจ สมันพูดนะ นายอุทยานนำหนังสัตว์มากั้นทางเดิน ให้คดเคี้ยวไปยังพระตำหนักซึ่งมีกำแพงล้อม ไม่สามารถหนีกลับออกมาได้อีก และสมันก็หลงกลเดินเลียน้ำผึ้งเพลินเข้าไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว ตรงนี้ก็มีอีก วันนี้โชคดีจริงๆ เจอน้ำผึ้งตลอดทางเลย เราสมน้ำหน้าสมันตัวอื่นจริงๆ ชวนมาก็ไม่มา อดกินน้ำผึ้งหวานๆเลย นะ จะพูดคนเดียว สมันตัวนี้ก็กินไปก็พูดไปนะ เนื้อสมันซึ่งหลงรสน้ำผึ้งมารู้ตัวอีกครั้งก็ถึงปลายทางที่นายอุทยานได้สร้างไว้ ที่นั่นอยู่ในกำแพงรอบพระตำหนัก แล้วก็มีนายอุทยานจับตัวอยู่ เฮ้ย นี่มันกับดักนี่นา โอ้ย ไม่น่าเลยเรา โดนจับแน่ จะหนียังไงเนี่ย โอ้ย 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 สมันมันร้องนะ อิสรภาพที่เคยหากินตามลำพังก็หมดสิ้น ไม่สามารถดิ้นหลุดไปได้ โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยเราที ไม่น่าหลงกินน้ำผึ้งเลยเรา พระเจ้าพรหมทัตพิจารณาเนื้อสมันแล้วตรัสว่า สัตว์ป่าลึกเช่นเนื้อสมันนี้มาอยู่ในที่นี้ได้ก็เป็นเพราะติดในรสน้ำผึ้งจนลืมตัวลืมตาย เฮ้ นี่แหละนะ หากมีสติพิจารณากันสักนิด ชีวิตเจ้าก็คงไม่เป็นอย่างนี้ การติดถิ่นที่อยู่ก็ดี ติดอยู่ในมิตรรสสหายก็ดี ติดอยู่ในมิตรสหายก็ดี ไม่ร้าย เท่าการติดใจรสในสิ่งอันชื่นชอบเลย นายอุทยานจับเนื้อสมันได้ก็ด้วยเหตุนี้ ในพุทธกาลสมัยผู้ดูแลอุทยาน กำเนิดเป็นนางวรรณทาสี เนื้อตะมันกำเนิดเป็นพระติสสะเถระโยมในนิทานเรื่องนี้นะ พระเจ้าพรหมทัตเสวยเป็นพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า นี่คือเรื่องของ วาตชาดกที่ยกมาพูดให้ฟังในเช้าวันนี้ ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอเจริญพร